คุณว่านิสิตเภสัชกรเรียนอะไรบ้างครับ
ง transmitter ลดลงนี่คือ inhibitory effect
แต่ผมเชื่อนะ ว่ามีเรื่องราวมากมายของพวกเรา ที่พวกคุณคาดไม่ถึง อยากรู้จักพวกเรามากกว่านี้ไหมครับ มีหลายสิ่งกำลังรอพวกคุณอยู่ แล้วเจอกันนะครับ